3 2 1
สวัสดีครับผม KENDO เกรียงไกรมาศพจนสุนทรครับตอนนี้ผมอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติครับปัญหาวันนี้ที่เป็นปัญหาที่เราต้องคุยกันครับก็คือปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังเป็นที่พูดคุยกันและเราเนี่ยทำงานแทนประชาชนนะฮะผมรู้สึกจุกในข่าวที่เกิดขึ้นมากๆครับว่าทำไมเป็นแบบนี้ทำไมปัญหามันถึงซ้ำซากแบบนี้ครับวันนี้ก็เลยต้องเรียนเชิญนะครับดร.อรรถวิชช์ สุวรรณภักดีมาพูดคุยกันนะครับท่านเป็นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เอ๋กันแล้วกันนะฮะ
ครับ
พี่เอ๋เองเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมาธิการชายแดน
ครับ
ใช่ไหมฮะวันนี้ครับทุกท่านครับคำถามเยอะมาก ทำไมมันซ้ำซากทำไมมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้รับการแก้ไขปัญหา
อืม
และประชาชนก็เดือดร้อนแบบนี้นะครับอยากเริ่มต้นให้พี่เอ๋ครับเล่าประวัติศาสตร์ความขัดแย้งกรณีของไทยกัมพูชาเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วทำไมมันลากมาจนถึงปัจจุบันนี้ฮะ
อืม คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยว่าเอาแล้ว MOU 4344 คืออะไร
ครับ ฮะ
แล้วจุดยืนทำไมมันถึงเวลาเด็ดขาดสักที
ครับ
นะมันเลื้อรังกันมาช้านานเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างเอาผมเล่าอย่างนี้
ครับ
คือชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย มันระยะทางประมาณ798กิโลเมตร
ครับ
นะไอ้700กว่ากิโลเมตรเนี่ยส่วนมากแล้วมันเป็นภูเขาเป็นครึ่งอ่ะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นน้ำบางส่วนเป็นบกบางส่วนนะครับ
ครับ
ทีนี้เวลาตอนที่ตกลงแบ่งกันเนี่ยมันตกลงใช้สันปันน้ำสันปันน้ำก็คือว่า ตรงสันมันเนี่ยนะยอดที่แหลมที่สุดเนี่ยเวลาซ้ายน้ำไปฝั่งนี้ขวาไปฝั่งนี้
ครับ ครับ
ก็แยกกันไปเรื่อยถ้าตรงไหนที่มีการเป็นพื้นที่ราบก็มีการขีดเส้นแบ่งกันจริงๆมันแบ่งจบไปแล้ว นะครับมันแบ่งจบไปแล้ว
คือที่คุณอรรถวิชช์บอกว่ามันแบ่งจบไปแล้วเนี่ยขยายนิดนึงครับไอ้ที่มันจบแล้วมันจบยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาสยามฝรั่งเศสทำสนธิสัญญาระหว่างกันเนี่ยมันแบ่งกันไปแล้วว่าดินแดนฝั่งนั้นน่ะเป็นของคุณ
ครับ
คือเมื่อก่อนก่อนหน้านี้กัมพูชาเคยเป็นเมืองขึ้นเรา
ฮะ
แล้ววันหนึ่งวันดีคืนดีเราก็เสียส่วนหนึ่งนั้นน่ะกลับไปให้กับฝรั่งเศส
ครับ
เพราะฉะนั้นเราตอนที่ฝรั่งเศสเข้ามาทำแผนที่ต่างๆมันแบ่งกันไปหมดแล้วว่าใครเป็นจุดไหนยังไงบ้างแต่คราวนี้ถ้าจะให้เล่าความเป็นมาลากลงไปลึกหน่อยนะครับ
ครับ
เราเองเนี่ย สู้กับฝรั่งเศสโทษทีฝรั่งเศสกับไทยเนี่ย ถกเถียงกันเรื่องดินแดนของกัมพูชาเนี่ยมาช้านานแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่5เลย
ฮะ
ไล่มาเรื่อยๆเลยเวลาทำสนธิสัญญาเนี่ยก็จะเป็นสนธิสัญญาเรียกว่าสยามฝรั่งเศส สยามฝรั่งเศสไม่ใช่สยามกัมพูชานะขณะกัมพูชายังไม่มีอะไรเลยเป็น
ครับ
สยามฝรั่งเศสมาเรื่อยๆคราวนี้ ระหว่างที่เขาตกลงกันมาตลอดเนี่ย บางทีเนี่ยมันก็กลับเป็นของไทยนะตอนที่ล่าอาณานิคมเนี่ยเราเสียฝรั่งเศส
ครับ
แต่ปรากฏว่าในยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยซึ่งตรงกับท่าน นายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยท่านเป็นทหารนะเพราะฉะนั้นท่านก็เป็นชายชาติทหารคนหนึ่งอ่ะ พอ ญี่ปุ่นเข้ามาเป็นใหญ่
ครับ
ใช่ไหมในยุโรปเนี่ยเยอรมันใหญ่
อืม
แต่พอในเอเชียเนี่ย ญี่ปุ่นใหญ่ พอญี่ปุ่นใหญ่เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างจอมพลปกับญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์ที่แนบแฟ้น
ครับ
ก็เลยจอมพลปก็เลยมีเรื่องแล้วว่างั้นเถอะ
อืมอืมอืม
มีเรื่องกับฝรั่งเศสเพื่อเอาดินแดนของตัวเองคืน
ครับ
ท่านก็ได้คืนมานะตอนนั้นได้มาหลายจุดนะครับ เคยมีจังหวัดที่จังหวัดพิบูลสงคราม
อืม
ด้วยแต่ปัจจุบันเป็นดินแดนกัมพูชาไปแล้ว
ครับ
พระตะบองเนี่ยก็เคยเป็นจังหวัดในประเทศไทยในยุคของจอมพลปพิบูลสงครามเคยมีการเลือกตั้งสสในจังหวัดพระตะบองด้วย
ครับ
นะคนนามสกุลอภัยวงศ์ชนะ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แล้วเพราะว่าพอสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงเนี่ยก็เลยมีการทำอนุสัญญาที่กรุงโตเกียว เพื่อที่จะเอา พูดง่ายๆคือเราก็เสียกลับไปอ่ะ
ครับ
เราก็เสียกลับไปนะแล้วก็ จากนั้นมาเนี่ยมันก็ รู้กันว่าเส้นที่คุณแบ่งกับผมเนี่ยคือเส้นแบ่งระหว่างสนธิสัญญาระหว่าง สยามกัมพูชามาโดยตลอดโทษทีสยามฝรั่งเศสมาโดยตลอดก็แบ่งกันมาอย่างนี้นะครับ
ครับ ฮะฮะ
จนกระทั่งเนี่ย กัมพูชาเนี่ยเขาฉลาด
อืม
ในปี 2505 เนี่ย เขาเอาเรื่องนี้ไปเข้าศาลโลก
ครับ
ศาลโลกคืออะไรท่านผู้ชมศาลโลกเนี่ยคือพอมันหมดยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย UN เข้ามามีบทบาท สหประชาชาติ
ครับ
ก็เลยจูงมือขึ้นศาลโลกเพราะว่าไทยเนี่ยไม่ใช่จูงมือคือมีข้อพิพาทกัน
อืม
เถียงกัน ปรากฏว่าเราเนี่ยแพ้ศาลโลก ในปี 2505 ในขณะนั้น
ครับ
พอเราแพ้ปั๊บเนี่ยก็เลยทำให้แต่ศาลเนี่ยเขาตัดสินอย่างนี้
ฮะ
เคนโดเขาตัดสินว่าให้เราเนี่ยเขาบอกปราสาทตัวปราสาทพระวิหารเนี่ย เป็นของกัมพูชา
เฉพาะตัวปราสาทนะคุณผู้ชม
เฉพาะตัวปราสาทนะ
ฮะ
เฉพาะตัวปราสาทนะตัวปราสาทเป็นของกัมพูชาในยุคนั้นเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีในยุคนั้นก็เลยล้อมรั้วมันซะเลย
ครับ ก็คือล้อมรั้วว่าเนี่ย
ล้อมรั้วเลยคือพูดง่ายๆของคุณเนี่ยอยู่เฉพาะตัวปราสาทพื้นที่รอบปราสาททั้งหมดเป็นของไทยทั้งหมด
ของคุณเนี่ยอยู่เฉพาะในนี้ ครับ
เพราะอะไร เพราะเวลาเรามองดูในขณะนั้นเราก็ยังถกเถียงกันเองในคำพิพากษาเลยว่าเฮ้ยไหนบอกใช้สันปันน้ำ
อืม
ก็ไอจุดที่สันปันน้ำมันอยู่มันคือปราสาทพระวิหารมันอยู่ตรงสันปันน้ำมันต้องเป็นของไทยเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีในคนโบราณในยุคนั้นปี
ครับ
2505 เนี่ย ก็ท่านก็เลยล้อมรั้วมันซะเลย
ครับ
ปิดซะเลยครับก็เลยเฉพาะแต่ตัวปราสาทอันนี้จะได้เข้าใจอย่างนี้ก่อน
อืมอืมฮะฮะ
แล้วเราก็เอาธงชาติไทยเนี่ยปักมันตรงนั้นแหละ ปักมันไอ้ตรง รั้วที่อยู่นั่นแหละ
ครับ
นะคราวนี้วันดีคืนดีกัมพูชาเขารบกัน
อืม
แตก3ฝ่าย4ฝ่ายรบกัน
ฮะ
พอรบเสร็จปุ๊บมันยิงฆ่ากันตายแถวนั้นหมดเพราะดินแดนเขมรแดง
ครับ
นะครับแล้วก็ ฆ่ากันตายแล้วก็ทำไง ก็ต้องหลบเข้ามาอยู่ในตัวปราสาท
อืม
ก็คือหลบเข้ามาอยู่ในดินแดนไทยนั่นแหละ
ครับ
ก็กลายเป็นว่าหลบเข้ามาอยู่ในตัวปราสาทบ้างดินแดนบ้างแล้วก็มีการลื้อรั้วลวดหนามออก
บริเวณรอบข้าง
โดยที่ว่าขณะนั้นน่ะมันฆ่ากันเขาก็เลยขึ้นมาอยู่บนแนวสัน
อืม
เคนโดเขาตาม
แนวสันปันน้ำ
ทันไหม มันก็เลยขึ้นมาอยู่บนแนวนี้กัน
ครับครับตรงนี้
มันก็เลยเกิดการปักหลักอยู่ของชาวกัมพูชาโดยที่เราเองเนี่ยเห็นว่าเขาหนีสงครามมาแล้วก็ปล่อยเขาอยู่ตรงนั้น
ก็คือ
โดยที่เราไม่ได้เข้าไปร่วม อลเวงคืออะไรไปร่วมรบไปร่วมอลเวงเขาด้วยในสงครามหลายฝ่ายของเขาในขณะนั้น
อ่ะผมเข้าใจอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเราเข้าใจกันแบบนี้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะเขมรเขารบกันเองเขารบราค่าฟันเองแล้วเขาไม่มีที่นะฮะเขาก็ขึ้นมาในที่ที่เป็นของประเทศไทยนั่นแหละ
ครับ นั่นแหละ
และไทยเราเนี่ยไม่ได้ไปรบอะไรกับเขานะฮะแต่ผมเชื่อว่าคือเราก็มีเมตตาปราณีนะฮะก็คือให้เขาเนี่ยปักหลักไอ้อยู่รอบๆซึ่งเป็นดินแดนของเรา
ถูกต้องครับ
ปักกันไปปักกันมาคือมือมันไม่ออกเลย
ใช่กลายเป็นว่าช่วยเขาแต่เขาไม่ออก
เออ
ถ้าเกิดท่านผู้ชม ดูในคลิปเก่าๆเนี่ย
ครับ
จะเห็นได้ว่าบ้านหนองจานเองเนี่ยเมื่อก่อนมันเคยเป็นค่ายอพยพ
ครับ
นะแม้กระทั่งสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงที่ท่านเพิ่งเสียไปเนี่ยท่านก็ คือเพื่อให้ช่วยมากอ่ะ
ครับ
ก็ช่วยคนเหล่านี้ให้มาเป็นศูนย์อพยพบ้านหนองจานแต่ว่าคนกัมพูชาเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาขึ้นมาตั้งกี่ปีแล้ว50 ปี60 ปีเฮ้ยคุณขึ้นมาบนแผ่นดินไทย
ครับ
แล้วคำพิพากษาปี 2505 เนี่ยของศาลโลกเนี่ยให้เสียเฉพาะแต่ตัวปราสาทพระวิหารขีดเส้นใต้500ครั้ง
ครับครับ
จากนั้นปุ๊บนะครับเราก็ ออกเลยจากการเป็นภาคีศาลโลก
อืม
พอศาลตัดสินตุ้มปุ๊บเราบอกเอาถ้าอย่างนี้เราเสียเปรียบเราออกจากการเป็นภาคีศาลโลก
ครับ
นะออกเสร็จเรียบร้อยก็แปลว่าถ้ามีข้อพิพาทอีกในอนาคตเนี่ยมันไปกันแบบนี้ไม่ได้แล้วเพราะเราไม่ได้ตกลงว่าฉันกับเธอถ้าเราทะเลาะกันเราจะไปขึ้นศาลโลกไม่ได้ละ
ตอนนี้คือกติกาเปลี่ยน
เปลี่ยนละคือเราบอกเราไม่เอาโครงวิธีคิดของศาลโลกละ
แบบเนี้ยไม่เอา
แบบเราก็ไม่เป็นภาคี
ครับ
เราก็ไม่เป็นภาคีขีดเส้นใต้นะ
ฮะ
จากนั้นมาเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ผมบอกเขมรขึ้นมาอพยพอยู่ข้างบน
ครับ อืมอืม
เราก็ปล่อยในฐานะว่าผู้ลี้ภัยแต่วันดีคืนดีพอเขมรเริ่มก่อร่างสร้างตัวเป็นชาติได้เข้มแข็งมากขึ้นเขาฆ่าฟันกันเยอะ
ครับ ครับ อืม
แม้กระทั่งคุณฮุนเซนเองก็ย้ายระหว่างกันเองอ่ะฆ่ากันเองข้างในอ่ะ
เราก็รู้ประวัติศาสตร์เขาอยู่
ก็พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอเขาเริ่มเข้มแข็งขึ้นในปี 38 39 40 เนี่ยคราวนี้เกิดเรื่องละ
ครับ
พอเขาเริ่มเข้มแข็งในความเป็นชาติเกิดขึ้นเนี่ยเขาเริ่มมาตกลงกับเรา
อืม
ว่าเอ้ย มาปักปันเขตแดนกันหน่อยสิ ที่จริงมันปักเสร็จเมื่อกี้มันแบ่งกันเสร็จแล้ว
ครับ
มันแบ่งกันเสร็จแล้ว
จริงๆที่พี่เอ๋บอกเมื่อกี้เนี่ยนะฮะมันจบตั้งแต่2505
มันจบไปแล้ว
มันปักดินแดนอะไรหมดละ
มันจบละ
แล้วแค่เขาขึ้นมาตอนที่เขาเกิดสงครามระหว่างกันเองแล้วก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคุณอรรถวิชช์ครับเขาก็อยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆและพอเขาแบบเริ่มแข็งแรงเริ่มแข็งแรงเอ้ากัมพูชาเริ่มแข็งแรงเว้ยกูขอเจรจากับไทยหน่อย
ใช่ ใช่
แล้วยังไงต่อฮะ
พอเริ่มแข็งแรงปั๊บเนี่ยก็เลยบอกงั้นขอปักปันเอ้ยไม่ใช่ปักปันขอปักหมุดกันหน่อยแต่เมื่อกี้พี่บอกใช่ไหมว่ามันคือ798กิโลเมตร
ครับ ครับ
มันมีทั้งภูเขาและตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าใช้สันปันน้ำ
ครับ
แล้วสันปันน้ำภูเขาเนี่ยมันเกินครึ่ง
อืม
มันมี2เทือกเขา
อืม
คือถ้าคุณไล่นะ คุณไล่จากเทือกเขา พนมดงรัก
ครับ
ไล่มาตั้งแต่อุบล อุบลสุรินทร์
อืม
ศรีสะเกษบุรีรัมย์
ฮะ
นะพอคุณไล่ตกมาเรื่อยๆมันก็จะเป็นแนวสันเขามาเรื่อยใช่ไหม
ครับครับ
แล้วคุณมาสู่ที่เรียบ
อืม
มาสู่แนวน้ำแล้วจนกระทั่งคุณไปอยู่บนเขาบรรทัดที่มันจะออกแถวจันทบุรีตราดลงไปข้างล่าง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นส่วนมากเป็นพื้นที่ที่เคลียร์แล้วว่ามันอยู่บนเขาเว้ย
อืม
แต่ไอ้ตรงที่มันอยู่บนที่เรียบเนี่ยจะขอปักหมุดใหม่ ก็เลยเกิดการตกลงกันที่เป็น MOU ไง คราวนี้คุณเข้าใจยัง
ไอ้ที่ชาวบ้านงงกันนะครับเมื่อกี้ที่คุณอรรถวิชช์บอกว่า ดินแดนเนี่ยมันเรียบร้อยหมดแล้วมันเรียบร้อยหมดแล้วแล้วมันจะมี
มันแบ่งไปแล้ว
MOU เกิดขึ้นทำไม
คือคุณเข้าใจหลักสากลก่อน
ฮะ
หลักสากลคืออะไรสันปันน้ำ
ครับ
นะแล้วก็ข้อตกลงเดิมที่วางไว้
ฮะ
ก็เซ็นไปแล้วสยามฝรั่งเศสมันก็เป็นเส้นนี้แหละ
ครับ ฮะ
คราวนี้
อืม
มาต่อนะ
ครับต่อ
มันก็ต้องดูที่ว่าเขมรเขาก็ฉลาดไว้เขาก็ไปเซ็นสัญญากับไทยเป็น
ฮะ
MOU 43 43เนี่ยเกิดสมัยท่านชวนหลีกภัย
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็44เนี่ยเป็นข้อตกลงเรื่องการแบ่งดูเรื่องทรัพยากรทางทะเลบางคนก็ตีความว่าเป็นการแบ่งทางทะเล
ครับ
นะ44นี่แบ่งโดยคุณทักษิณพรรคไทยรักไทย
ฮะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี MOU 43 ยุคสมัยประชาธิปัตย์และ44ยุคคุณทักษิณ
ครับ
ที่เรียกว่า MOU 44 ทางน้ำอันนี้บกอันนี้น้ำ
บกกับน้ำ
นะครับ คราวนี้ในนั้นเนี่ยมันมีการพูดถึงสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส2ฉบับ และในสัญญาสยามฝรั่งเศสเนี่ยมันมีการพูดถึงแผนที่1ต่อ2แสนไว้ข้างใน
ครับ
นะครับก็มีการถกเถียงกันแหละว่าเฮ้ยก็มันพูดถึง1 2แสนพูดทำไมว่า1ต่อ2แสน
อืม
ทำไม1ต่อ2แสนเนี่ยเป็นแผนที่ที่แนบท้ายของตัวสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส
ครับ
แต่พอมันไม่ได้พูดถึงแผนที่นั้นแต่มันพูดถึงสนธิสัญญา สยามฝรั่งเศสไง
อืม
เทนโดขยี้หน่อยนะแบบนี้นะเพราะเราก็จะเห็นว่าเฮ้ย
ฮะฮะ
มันมีไว้ทำไมว่า MOU วะ ถ้าเกิดว่ามันมีไว้แล้วคนสองคนเคารพซึ่งกันแล้วกันเนี่ยมันจบเว้ย
เนี่ย ครับ ครับ
คือถ้าเกิดว่าผมกับคุณเอาอันนี้ก็ได้แนบแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาปักหมุดกันนะคุยกันดีๆ
อืมอืม
ปรากฏว่าตั้งแต่4344อ่ะมันผิดมาแล้ว600ครั้งไว้กัมพูชาไว้ แล้วไทยอ่ะส่งหนังสือโต้แย้งมันจากกระทรวงต่างประเทศอ่ะเอาว่าถ้าไปก็ไปมันไม่รู้กี่ปึ้งแล้วกระดาษอ่ะ
ครับ ฮะ
กระดาษโต้แย้งไป500 600ครั้งทำผิดแล้วผิดอีกผิดแล้วผิดอีกแต่เราก็ยึดมันอยู่นั่นอ่ะ43
ครับ
44
นี่แหละปัญหาครับ
ซึ่
ชาวบ้านเขาจุกแล้วนะเขาฟังแค่นี้เขาจุกแล้วนะ
งผมเนี่ยคุยกับคุณพีระพันธุ์นะเราเป็นนักกฎหมายทั้งคู่
ฮะ ครับ
เราอ่านเนี่ยเราไม่ได้แบบ เราอ่านแล้วเราไม่รู้สึกว่าเก็บไว้ทำไม
เนี่ยผมถามในนามชาวบ้านคุณอรรถวิชช์ครับคือชาวบ้านเขา
ยกเลิก
ก็จะสงสัยว่า MOU ทำไมต้องมีแล้วทำไมต้องไปเสียเปรียบเขา
คืออย่างนี้นะขั้วการเมืองเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าขั้วการเมืองที่ผมบอกอ่ะ 43ทางบกนี่พรรคประชาธิปัตย์
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
44ทางน้ำเนี่ยพรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย
คือถ้าเราไม่เอาการเมืองนะแล้วผมคิดว่า ถึงเวลาทบทวน คือถ้า43 44ณวันนี้มันผิดมาแล้ว600ครั้งว่ะ ผมไม่เอาอย่างรวมไทยสร้างชาตินะเราบอกเราไม่เอาเพราะฉะนั้นเอางี้เราเดินหน้าของเราแบบนี้ก่อน
ฮะ ครับ
แล้วที่เหลือถ้าคุยกับเรายังคุยกันได้อีกค่อยมาว่ากันคราวนี้เขาถามว่าเอาแล้วถ้า
อืม
MOU 43 44 ไม่มีเอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
ผมขอขยี้ความรู้สึกชาวบ้านตรงนี้นิดนึงนะครับดร.อรรถวิชช์ครับคือความเจ็บปวดนะครับที่เราต้องยอมเขาก็600ครั้งที่เขากระทำความผิดกับประเทศไทยขนาดเรามีเพื่อนนะคุณอรรถวิชช์นะ 1-2 ครั้งเนี่ยครั้งที่3เลิกคบแต่นี่เรายอมจนถึง600ครั้งและไม่เลิกคบยังคบต่อและคบแบบเสียเปรียบด้วยทำไมสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ฮะ
ใช่ ก็เนี่ย เหมือนเราแต่งงานกันนะเราสวมแหวนอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วมันโกหกเราหลายครั้งเกินโยนแหวนเสร็จแล้วใส่หน้ามันก็จบแล้วถูกไหม
ก็ใช่ไงฮะ
แต่ของเราคือบอกว่าไม่ได้นะเราจะเสียเปรียบคืออย่างนี้เดี๋ยวถ้ามันคืนดีมันก็คืนดีกันแต่ถ้าวันนี้มันยังทะเลาะกัน500-600
ครับ
ครั้งที่คุณผิดฝ่ายเดียวเนี่ย
อืม
เฮ้ยผมว่าเรา จะว่าสุภาพบุรุษก็ไม่ใช่แต่ผมว่ามันเป็นเรื่อง ที่แปลกที่ผมบอกไง43ยุคคุณชวน44ยุคคุณทักษิณ
ครับ
ซึ่งถ้าไม่เกี่ยวข้องว่ายุคพรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวนะ
อืมอืม
เรามองหลักว่าเราโดน ทำร้ายมากเกินไปในมุมนี้เนี่ยเรายกเลิกซะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดในอนาคตค่อยว่ากันใหม่คราวนี้เอาอะไรเป็นตัวตั้ง KENDO ว่าแล้ว เฮ้ยเราจะแบ่งกันยังไง
ครับ
ผมบอกให้นะที่เราผิดแล้วเรา เหมือนเราไม่ไประลึกมันให้ดี
ฮะ
จังหวัดตราด
ครับ
เส้นที่เขาแบ่งที่เขา คืออย่างนี้ หลักหมุดที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือหลักหมุดที่73 อันนี้คุณพีระพันธุ์ก็พูดนะ
อืม ครับครับ
หลักหมุดแล้วผมก็เห็นว่าหลักหมุด73เนี่ยเป็นหลักหมุดที่เวลาคุณยิงหมุดนะหมุดบกตัวเนี้ยออกทางทะเลเนี่ย ถ้าคุณยิงผิดนิดเดียวเนี่ยมันเสียพื้นที่ทางทะเลที่เป็นจุดทรัพยากรสำคัญ
อืม
นะคราวนี้มันฉลาดเว้ยกัมพูชา
ครับ
มันทำกำแพง อะไรอะกำแพงหินน่ะ เยอะล้ำเข้าไปตรงๆแบบเนี้ย
ยื่นลงไป
นะแล้วบอกว่ากันคลื่น
ฮะ
แล้วผมถามเนี่ยเวลาคุณเจอทะเลกันคลื่นน่ะมันกันแต่แนวนี้เว้ยเคยเห็นแต่กันคลื่นแนวนี้เว้ย
ฮะ
อันนี้มันกันคลื่นแนวนี้วิ่งออกจากชายฝั่งไป
คือหัวหมอแล้วแหละคือการคลื่นเนี่ยคลื่นมาอย่างเงี้ยก็กระทบอย่างนี้แต่เขาทำดิ่งตรงแบบนี้
ดิ่งตรง
ซึ่งมันไม่ใช่การคลื่น
เพราะว่าถ้าเรายอมรับสภาพไอ้เส้นที่เขาดิ่งตรงขึ้นไปเนี่ยครับหลักหมุด73มันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
มันจะไปงอกอยู่ตรงปลายทะเลสุดที่เราที่ไอ้กำแพงที่มันสร้างเข้าใจป่ะ
ฮะฮะ
แล้วถ้าหมุดไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยพื้นที่ทางทะเลมันห่างกันคราวนี้เป็นไมล์แล้ว
อีกนิดนึงด้วยความสงสัยนะ
นะคราวนี้
ผมจะสงสัยไปเรื่อยๆนิดนึงนะครับว่าไอ้การกระทำของเขาแบบนี้เนี่ยการสร้างไปจนถึงพุ่งไปที่ทะเลเนี่ยเราไม่ทราบเลยแหละครับว่าเขาทำเราไม่สามารถระงับหรือไม่สามารถบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าทำนะนี่มันผิดนะมันไม่ใช่นะ
เราทราบแต่เราประท้วง มีการส่งหนังสือประท้วงในปี4อะไรกว่าๆเนี่ยนะไป2 ครั้ง
ฮะ
แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยอีกครั้งหนึ่งแต่ผมถามสิ
คำว่าประท้วง
เราอะส่ง
ก็คือประท้วงด้วยกระดาษ
ก็นี่ไงก็ที่ผมบอกไงเราอะส่งประท้วงด้วยกระดาษนะกระดาษแล้วกระดาษเล่าแล้วก็สิ่ง
แต่ทางฝั่งนั้นก็คือสร้างแล้วสร้างเล่าสร้างแล้วสร้างเล่าสร้างไปอีกแต่เราก็เอากระดาษไปสู้
นั่นสิ
คืออะไรฮะ
แล้วผมถึงบอกว่า MOU 43 ทางบก 44 ทางน้ำคุณเก็บไว้ทำไม เมื่อเวลาคุณคุยกับคนสไตล์นี้
ครับ
ต้องเตรียมพร้อม
อืม
กัมพูชาเนี่ยนะเขาเตรียมพร้อมทางการทูตเขาตลอดเวลานะพอเขายั่วยุเราทางการทูตเขาพร้อมแล้ว
ครับ
นะ
เตรียมฟ้องตลอดเวลาเลย
เตรียมฟ้องตลอดเวลา
ฮะ
ผมจะเล่าให้ฟังต่อว่าเขาเนี่ยมาซัดเราอีกครั้งหนึ่งขึ้นศาลโลกอีกนะ
ครับ
เมื่อกี้เราบอกว่าพอปี 2505 เนี่ยพอเราแพ้คดีพระวิหารปุ๊บ
ฮะ ครับ
เราไม่เอาละเราถอนตัว
อืม อืม
เฮ้ยกัมพูชาฉลาดเว้ย
อืม
เอาพื้นที่ตัวปราสาทพระวิหารเนี่ยไปขึ้นทะเบียนยูเนสโกมรดกโลก
อืม
และไม่ได้ขึ้นธรรมดา
ครับ
ขึ้นตัวปราสาทพระวิหารบวกพื้นที่จัดการรอบๆ 4.6 ตารางกิโลเมตร คือมันจะแฮปทั้งตัวปราสาทพระวิหาร
แล้วพื้นที่ใกล้เคียง
และพื้นที่ใกล้เคียงอีก 4.6 ตารางกิโลเมตร
ที่มันเป็นของเรา
ของเราให้เป็นอาณาบริเวณ
อ่า
มันมีข้อถกเถียงกันตรงนี้อีก
ครับ
ปรากฏว่าก็ไทยก็แย้งไปแล้วผมไม่พูดแล้วกันว่าพรรคการเมืองไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มีการแย้งกันเกิดขึ้น
อืม
แล้ว มันพาไปขึ้นศาลโลกอีก
วกไปอีกละ
ปีนั้นน่ะปี 54 นะแต่คำตัดสินเข้าใจว่าออกปี 56 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับครับ
พาไปขึ้นศาลโลกอีกแต่คราวนี้มันขึ้นศาลโลกฝ่ายเดียว
อืม
คือหลักการศาลโลกคืออย่างนี้ครับ
ฮะ
จูงมือกันขึ้นไป
อืม
อันหนึ่งเป็นภาคีเป็นสมาชิกแล้วเขาตัดสิน
ครับ ครับ
2จูงมือกันโดยสมัครใจขึ้นไปกับ3ตีความคำพิพากษาเก่า
อืม
เรื่องนี้เป็นการตีความคำพิพากษาเก่าในปี 05 2505 เพราะเราเนี่ยไม่ได้เข้าไปอยู่ในคู่ความด้วยปรากฏว่าศาลตีความไงนะศาลโลก
อืม ครับ ยังไงฮะ
ก็ตีความแบบเดิมครับ
ก็คือยึดตอน05
ก็คือบอกว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา
ครับแต่พื้นที่ใกล้เคียง
และมีชะง่อนผาแต่ว่าไม่ใกล้เคียงเป็นของเรา
ฮะ
สรุปก็คือว่า เขาก็พูดแค่นั้นว่าตีความเท่าเดิม
อืม
ว่าตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา ใช่ไหมจบสรุปกัมพูชาก็ขึ้นทะเบียนยูเนสโกฝ่ายเดียวได้เฉพาะตัวปราสาท พื้นที่รอบๆอีก 4.6 ตารางกิโลเมตรมันไม่ได้ แล้วตรงนี้เกิดขึ้นจากใครรู้ป่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณพี่น้องกลุ่มพันธมิตรเพื่อประชาชน
ฮะ
กลุ่มพี่น้องพันธมิตรเพื่อประชาชนเขาออกไปพูดเรื่องนี้
อืม
ไม่รู้ว่ากี่คนเรื่องนี้คือเรื่องความหลังเว้ยแต่มันเป็นความหลังที่มันเป็นเรื่องจริงว่ะ
ครับ อืม
เขาก็ออกไปช่วยบอกว่าเนี่ยมันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไม่สูญเสีย 4.6 ตารางกิโลเมตร
ครับ
ก็เท่าเดิมตัวปราสาทพระวิหารและมันก็ขึ้นทะเบียนยูเนสโกฝ่ายเดียว
ฮะ อืม
แต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเฮ้ยปี 56 ศาลมันพิพากษาเหมือนเดิมแล้ว
ครับ
จบคราวนี้ถามว่า
อืม
อ่ะปราสาทพระวิหารเสียแล้วถ้ายกเลิก MOU แล้วเส้นใช้อะไรแบ่ง ก็ใช้แผนที่1ต่อ 50,000 ครับ
อืม
เมื่อกี้ผมบอกใช่ไหมแผนที่1ต่อ 200,000 เนี่ยคือแผนที่ในสมัยก่อนรัชกาลที่5นู่น
นานมาก
ที่ฝรั่งเศสทำเอาไว้
ครับ
นะครับผมบอกเอาก็ใช้แผนที่1ต่อ 50,000 สิแล้ว1ต่อ 50,000 คือแผนที่ใครทำ อเมริกาทำครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยทำพื้นที่1ต่อ 50,000 เพื่อใช้ในการวางแผนรบ
อืม
1ต่อ 50,000 คืออะไรท่านผู้ชม1ต่อ 50,000 คือ1เซนติเมตร
ครับ
เท่ากับ500 เมตร
อืม
1 เซนติเมตรเท่ากับ500 เมตรแต่ถ้าเป็น1ต่อ200,000เนี่ย1เซนติเมตรเท่ากับ2กิโล
อืม
เอ้า เห็นแล้วยัง
ก็คนละเรื่อง
เห็นแล้วยัง
ครับ
1เซนติเมตร1ต่อ50,000 เท่ากับ
อืม ห้ารอบ
500 เมตร
ครับ
1เซนติเมตรขอ1ต่อ200,000คือ
2 กิโล
2 กิโลเพราะฉะนั้นเป็นแผนที่ที่สหรัฐใช้อยู่1ต่อ50,000เขาก็ใช้1ต่อ50,000กันทั้งประเทศตอนคราวที่แล้วที่สู้กับกัมพูชาก็ฮุนเซนเปิดที่โต๊ะจำได้ไหมที่เขาเอามาให้ดูอ่ะแผนที่ที่ฮุนเซนดูอ่ะ
ครับ
มันคือแผนที่1ต่อ50,000
คือทางทหารเขาก็ใช้1 ต่อ 50,000แล้วอยู่ดีๆมาคุยกับเราเว้ยท่านจะเอา1
นั่นสิแล้ว
ต่อ 200,000
มันเป็นไปไม่ได้ก็หลักสากลเขาบอกว่าเฮ้ยใช้สันปันน้ำ แล้วก็ใช้1ต่อ50,000ก็ทั่วโลกก็ทำกันแบบนี้ถ้าคุณจะบ้าเอาแค่กัมพูชากับเราใช้1ต่อ200,000และไอ้รอบเพื่อนบ้านเรารอบเพื่อนบ้านนานาชาติทั่วโลกมันไม่ใช้1ต่อ200,000หมดเหรอ
ฮะ คือเราคุยกันนะครับคุณผู้ชมครับผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยเริ่มเกิดอารมณ์นะฮะคุณอรรถวิชช์ครับเพราะว่าเราโดนทำร้ายกลั่นแกล้งแล้วก็ด้วยอะไรกลยุทธ์ของเขาต่างๆนานาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์จนมาถึงวันนี้ที่มีข้อพิพาทกันจนชาวบ้านซึ่งอยู่ชายแดนเขาเดือดร้อนกันทุกวันนี้เนี่ยมันควรจะจบตั้งนานแล้วทำไมมันไม่จบทั้งที่พี่เอ๋เล่าเนี่ยเราทำถูกต้องทั้งหมดนะฮะเราทำถูกต้องและเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยแต่ทำไมเราถึงจบมันไม่ได้
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับ
ฮะ
คือผมขอร้องทางการเมืองนะว่า
ฮะ
ทหารนี่เขาก็สู้นะ
ครับ
ทหารนี่เขาออกหน้าก่อนทุกครั้งนะ
อืมอืม
ผมว่าการเมืองอ่ะสองค่ายใหญ่แล้วกันเอาเนี้ย
ครับ
ที่ผมบอกกับ43ทางบก
ครับ
สมัยคุณชวน44ทางน้ำของคุณทักษิณ
ฮะ
สมัยพรรคไทยรักไทยหน่อยเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า
ครับ
ถ้าเรามองประโยชน์ชาติวันนี้ผมอยากให้ทุกพรรคการเมืองเนี่ยออกมาพูดเหมือนที่ของเราพูด ยกเลิก MOU 4344 ยกเลย
อืม ครับ
แล้วขอให้สนับสนุนการดำเนินการทางทหารแบบเต็ม 100% เจ็บแล้วจบครับ
อืม ครับ
คือการรบเนี่ยคุณต้องรบให้ชัดวันนี้พื้นที่ของคุณคุณยังเอากลับไม่ได้อะ
อืม
แล้วทำไมเราถึงไอ้เรื่องปราสาทตาควาย
ครับ
ปราสาทตาควายอยู่ข้างล่าง
อืม
ไอ้เนินไอ้อะไรสามเนินอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาจะยึดยังไงอะครับก็มันยิงซัดเข้ามาอยู่แบบนี้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวิธีการคือต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาดยึดบน
ครับ
เพื่อให้ได้ข้างล่าง
ช่วงข้างล่าง
แล้วต้องเด็ดขาดคือผมอย่างนี้นะคราวที่แล้วเนี่ยจำแม่ทัพกุ้งได้ไหม
ครับ จำได้
แล้วท่านบอกว่ามีคนบอกว่า
ให้หยุด
หยุดยิงและสุดท้ายก็เสียงนี้ก็หายต่อมออกไปไม่รู้ใครสั่ง
ครับ
งานนี้นะผมคิดว่าฝ่ายการเมืองท่านนายก เอาชัดๆท่านนายกเอาให้ชัดเลยครับเพราะเวลาคนไปออกรบวันแรกมันเป็นเพียงการทะเลาะนะแต่วันที่สองเนี่ยการสำรองกำลังอุปกรณ์ทางการทหารมันต้องไปด้วยถ้าเกิดผู้พันที่เขาอยู่ข้างหน้าเขาก็ต้องดูว่าท่านนายพลข้างหลังว่ายังไง
ครับ ครับ
และท่านผู้บัญชาการใหญ่ว่ายังไงเพราะกองกำลังมันต้องสนับสนุน
อืม ครับ
งานนี้เราไม่จบนะครับ
แสดงว่าวันนี้ที่เราจะแก้ไขปัญหากันได้แบบเด็ดขาดและเร่งด่วนนะครับเพราะว่า1นาทีของชาวบ้านที่เขาวิ่งหนี
ไปให้จบ
กับ1นาทีที่ผู้มีอำนาจวาสนาในบ้านเมืองวางแผนกันอยู่นะฮะในห้องแอร์1นาทีกับชาวบ้านวิ่งหนี1นาทีเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับผมอยากให้พี่อรรถวิชช์นะครับ ได้พูดถึงแนวทางที่เราสามารถทำได้เร่งด่วนและแก้ปัญหาได้ทันทีกับสถานการณ์ชายแดนในมุมมองของคุณอรรถวิชช์ครับ
ในฐานะที่เคยเป็นประธานกรรมาธิการกิจการชายแดนนะครับแล้วก็เป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจไม่ใช่ว่าไม่ห่วงแต่ด้วยความที่ห่วงนี่แหละครับถึงบอกว่างานนี้ต้องเจ็บแล้วต้องจบนะครับ เราเลื้อรังมานานแล้วมันเกิดการตีความไปหลายครั้งแล้วตามคำพิพากษาศาลโลกว่ากัมพูชาเนี่ยมันได้เฉพาะแต่ตัวปราสาทพระวิหารส่วนที่เหลือที่เขาไม่สั่งให้เนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามหลักสากลแผนที่เขาใช้1 ต่อ 50,000 ทั่วโลกเขาใช้กันแบบนี้1 ต่อ 50,000 คือ1เซนคือ500เมตรเขาไม่ได้ใช้1 ต่อ 200,000 ที่1เซนคือ2กิโลถ้า1เซนคือ2กิโลแบ่งอะไรไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น และใช้แนวสันปันน้ำจุดยอดภูเขาเป็นตัวแบ่งเขาชัดกันหมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไปสารวนอะไรกับเขาอีก
อืม
เดินก็เดินให้ชัดรบเอาให้เด็ดขาดเอาพื้นที่ที่ บรรพบุรุษเรา ทำไว้เอาคืนมา
ครับ
พอมันจบเรื่องนี้ เราค่อยมาว่ากันจะตกลงอะไรกันมาตกลงกัน เราทำในวันที่เราทำได้นะครับ
ครับ
เราทำได้ในวันที่แสนยานุภาพเรายิ่งใหญ่นะครับเราทำได้ในวันที่เรามีเรือฟรีเกตเรามีเรือโคเวตที่ยิ่งใหญ่กว่าเขาทางน้ำนะ แต่วันหนึ่งถ้าเขาเกิดเข้มแข็งขึ้นมาพอๆกับเราล่ะ
อืม
มันจะเสียเวลามันจะเสียทอดเวลาไปไหมเอาให้จบวันนี้ครับ
คือในวันที่เราชนะในทุกมุมทุกมิติก็เอาให้มันจบซะตอนนี้แต่คราวนี้ครับคุณอรรถวิชช์ครับ
ใช่ สุดท้ายเรื่องการทูต
มันไม่จบ นั่นนะผมกำลังจะพูดเรื่องนี้
ท่านเดินการทหารท่านเดินการทูตควบคู่วันก่อนชื่นชมท่านทูตผู้หญิงนะครับท่านเอาคลิปเรื่องของทุ่นระเบิดที่ผิดสัญญาออตโตวาไปเปิดคลิปกัมพูชาช็อกเหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วพูดกันอย่างเดียวแต่อันนี้คือเอาคลิปให้ดูเลยผมคิดว่าเปลี่ยนลักษณะการทูตแบบทันสมัยขึ้นแบบนี้ดีมากแต่ในขณะเดียวกันทางด้านการรบเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลต้องชัดท่านนายกอนุทินยืนชัดๆนะครับเรื่องนี้นี่ผมคิดว่าถ้าเกิดท่าน
ฮะ ครับ ฮะ
ถ้าหัวท่านเขาเรียกอะไรถ้าหัวนิ่งๆเนี่ย
ต้องเด็ดขาด
กองทัพก็ลงได้ชัดเจนความเด็ดขาดคือสิ่งสำคัญที่สุด
มันมีปัญหาหนึ่งครับก็คือเรื่องของการใช้มหาอำนาจในการมาบีบเรานะครับก็มีคำว่าไม่แคร์ไม่แคร์ไม่แคร์ต่างๆนานาในมุมมองของคุณอรรถวิชช์นะครับเราจะทำยังไงกับ มหาอำนาจที่ฝ่ายเขาก็พยายามจะเอามากดดันและบีบเราในทุกทิศทุกทางอันนี้เราจะแก้ไขยังไง
คือโลกสากลเป็นอย่างนั้น
ฮะ
นะครับแต่ว่ามันต้องจบครับ
ครับ
มันต้องเป็นยุทธการที่เด็ดขาดรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างปฏิบัติการอยู่ในขณะนี้วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ต้องเด็ดขาด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราระหว่างเดินไปแล้วเดี๋ยวก้าวหน้าเดี๋ยวถอยหลังเดี๋ยวก้าวหน้าถอยหลังในแบบนี้ไม่มีอะไรคืบหน้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้ความเด็ดขาดวันสองวันนี้ผมคิดว่าเราดำเนินการยึดพื้นที่ได้ทหารกองทัพเราเข้มแข็ง
ครับ
แต่หัวหรือท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีกลาโหมต้องไม่ทำให้เกิด สัญญาณ ที่ผิด เดินแล้วเดินให้สุดครับไปให้เด็ดขาดครับไม่งั้นแก้วิกฤตไม่ได้
คือพูดภาษาชาวบ้านนะครับเราต้องทำให้กัมพูชาเนี่ย ไม่เกเรกับเราให้กัมพูชาเนี่ยเคารพในความเป็นประเทศไทยและเคารพในกติกาสากลที่มันถูกต้องวันนี้เขาไม่เคารพในกติกาที่มันถูกต้องเขายังคงทำ fake news อยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งเหตุการณ์เกิดขึ้นนะตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่เขาก็จะมี fake news ว่าเราเริ่มก่อนเสมอนะครับในทางการข่าวครับดร.อรรถวิชช์ครับ เรื่องแบบนี้ฮะ การข่าวเราจะสู้กับเขายังไงฮะ
ก็ต้องช่วยกัน นะผู้สื่อข่าวในประเทศไทย การสื่อข่าวต่างประเทศต่างๆก็ต้องช่วยคนละไม้คนละมือเราเนี่ยเป็นฐานะอย่างรวมไทยสร้างชาติเราเป็นพรรคการเมือง
ครับ
เราเพียงแต่ออกมาพูดในฐานะว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่แต่เราอยากให้ผู้ที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ที่เป็นเพื่อนเพื่อนนักการเมืองของเราเนี่ยอย่าทำให้ทหารเขาสับสน อย่าทำให้คนผู้ปฏิบัติสับสนใช้ความเด็ดขาด
ครับ
แค่นี้แหละที่ผมอยากสื่อสารในวันนี้นะครับ
ครับสุดท้ายครับเราไม่พูดถึงประชาชนไม่ได้ประชาชนหนีตายกันจ้าละหวั่นนะครับดร.อรรถวิชช์ครับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนหรือว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องทำ กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบเขาต้องดูแลอย่างไรเพราะว่าประชาชนตอนนี้เสียขวัญกันไปหมดแล้ว
ผมคิดว่าเรื่องการจัดตั้งศูนย์อพยพต่างๆเนี่ยรัฐบาลเขาก็มีการเตรียมความพร้อม
ฮะ ครับ
ตอนนี้เขาก็มีการจัดเตรียมซึ่งผมอันเนี้ย
ฮะ
ผมไม่ตำหนิรัฐบาลเรื่องการเตรียมความพร้อมเรื่องการดูแลคนเพราะผมว่าอันเนี้ยเราก็เห็นใจนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเรื่องนี้โอเคนะแต่ว่าที่ผมบอกอะผมกลัวเรื่องเดียวคือการไม่เด็ดขาดในการบัญชาการเรื่องชายแดนเพราะว่าทุกวันนี้
ครับ ครับ อืม
เรายอมเขาจนชินอะ เรายอมเขาจนชิน
ฮะ
ไม่มีแล้วครับ500-600 ครั้งอะแล้วคุณยังเก็บข้อตกลงนั้นไว้อีกอ่ะถ้าเราคิดดูเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันนะ
ครับ
หลอกกันเกิน3 ทีต้องเลิกคบแล้วนะครับ
ถ้าเราคิดแบบ worst case เลยนะพี่ สิ่งที่คุณอรรถวิชช์พูดเนี่ย ถ้ามันไม่เกิดขึ้นมันไม่เด็ดขาด สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ไม่เกิดขึ้นเลยประเทศไทยต้องเจอกับอะไร
ครับ ก็จะเจอกับวังวนในการแก้ไขปัญหาที่ไม่สำเร็จ นะครับแล้วก็วิกฤตนี้จะอยู่กับประเทศไทยไปอีกนานแสนนานแล้ววันหนึ่งข้างหน้าเราจะมาเสียดายว่า ถ้าเกิดว่ารุ่นลูกผมมาเป็นนักการเมืองรุ่นหลานมาก็บอกเสียดายนะรุ่นพ่อไม่เด็ดขาด
ลูกก็ยังมาพูดเรื่องเดิม
ใช่ ก็บอกว่าสมัยยุคนู้นนะยุคสมัยท่านจอมพลปท่านจอมพลสฤษดิ์ในยุคนู้นเขาเด็ดขาดดีเนาะแต่ทำไมในยุคพวกเรากลายเป็นยุคที่หายไปกลายเป็นยุคที่ไม่เด็ดขาดแล้วคน
ครับ
generation เราตอบลูกหลานเรายังไง
ครับ
นะครับผมมีแค่นี้ครับ
วันนี้พูดคุยกับดร.อรรถวิชช์นะครับได้ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์เองได้ทั้งเรื่องราวต่างๆการเชื่อมโยงนะครับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องจริงๆครับคุณผู้ชมครับเรากำลังสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องและวันนี้เราอย่างที่คุณอรรถวิชช์บอกนะครับว่าเราต้องเด็ดขาดและเราต้องชนะเท่านั้น
ครับ
ถ้าเราไม่ชนะในครั้งนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรอย่างที่คุณอรรถวิชช์บอกนะครับอีก10ปีลูกหลานก็มาพูดกับเราในเรื่องเดิมก็คือความขัดแย้งกัมพูชาชายแดนแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆวันนี้ขอให้เด็ดขาดและแก้วิกฤตให้ได้นะครับสำหรับคนที่มีอำนาจณวันนี้ก็คือรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีขอบคุณคุณอรรถวิชช์ที่มาคุยกันในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ